สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในเกม Line Ranger นะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุย stage หลักกันต่อเลย หายไปหลายวันเนาะสำหรับตะลุย stage หลักนะครับ ตอนนี้ ผมถึง stage ที่เท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยวผมเข้าดูก่อนเนาะ ผมก็ไม่ได้เข้าเกมมา 2-3 วันแล้วนะครับ ไม่ได้ login เข้าเกมมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอโหลดสักครู่แป๊บนึงเนาะ มันนานอยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องผมก็สเปคก็ไม่ได้แรงอะไรมากด้วยไงนะครับ ก็ตอนนี้ผมถึงด่านคาสิโนโจรสลัดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุย stage 253 มันต่อเลยนะครับ ก็ด่านโรงงานกำจัดน้ำเสียผมก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเล่นด่านปุ๊บ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นสมบัติด้วยนะว่าผมจะได้สมบัติไหมนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปดูรายชื่อเพื่อนก่อนเนาะนะครับ ว่ามีเพื่อนคนไหนแบบ ใส่เรนเจอร์ตัวโหดๆไปอ่ะนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนวันนั้นอ่ะที่ผมตะลุย stage พิเศษอ่ะ ที่เป็น stage ใหม่อ่ะ ขนาดผมเอาเพื่อนระดับเนี่ยระดับไอ้นี้ไปอ่ะ มีอยู่คนหนึ่งอ่ะ โอ้โห คือแบบเลเวลระดับสูงก็จริงอ่ะ แต่ใส่เรนเจอร์แบบไม่โหดลงไปอ่ะ คือแบบ โอ้โหเซ็งนะจริงนะครับ เดี๋ยวขอคือผมต้องมาดูให้มั่นใจอ่ะนะครับ เอากระตุก เอาค้างด้วย เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะ ไม่ค้างละ ดูคนนี้ดิ โหเวล8อ้าวอันนี้เป็นเวล super master นี่หว่า ไม่เอา เพราะว่า ไอเวลเนี้ยมันจะสูงกว่านะครับ ดูคนนี้ดิ โอ้ เอาตัวนี้ไปเลยครับ เนี่ย คนเนี้ย เอาคนนี้ไปเลยนะครับ ลุยกันเลยครับ 253เดี๋ยวเปิดเสียงก่อนเนาะ เนื้อเรื่องนี่ครับ โอ้ ดูนั่นเหมือนเธอจะดึงความทรงจำของสถานที่ที่เคยไปพบกับไพมอนออกมาละ ทำไมไพมอนถึงไปที่นั่นกันนะ อ๋อ ไพมอนนี่ก็คือในด่านคาสิโนโจรสลัดหรือเปล่านี่ตามเนื้อเรื่องผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็ถ้าใครที่เล่าเนื้อเรื่องได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันเนาะผมก็อยากรู้ไงนะครับ ตามเนื้อเรื่องอ่ะ อ๋อ นี่เจอคนนี้พอดีเลย ไปลุยกันครับ3 stage เหมือนเดิมนะครับ คลิปละ3 stage นะครับ เล่นค่อยๆเล่นไปนะครับ มาลุยกันครับ โอ้โห มีไพ่ทั้งนั้นเลยครับ เป็นไพ่ คิงดอกจิก ไพ่เอโห เยอะมากอ่ะ โอ้ย กระตุกกระตุกอีกอะ เรียกเพื่อนแล้วก็แช่แข็ง โอ้ ผ่านแล้วครับ เนี่ยผมจะมาเซ็งตรงไอ้เกมค้างนี่แหละ เอ้าผมลืมซื้อ item นั่นเลย item EXP 2 เท่าอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ได้สมบัติด้วยครับ แต่ได้เป็น2 ดาวนะ โหถ้า3 ดาวมันจะดีมากไง ได้ตังค์คือผมอยากตอนนี้ผมอยากได้ตังค์มากอะนะครับ อ่ะผ่านไปอีก1 stage ต่อไป254นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปอัพอัตราการผลิตแร่ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีตังค์เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อโทรศัพท์สเปคแรงๆละเพราะว่าผมอันเนี้ยที่ผมซื้อเครื่องราคาถูกมาเนี่ย 1,990 อันเนี้ยผมใช้โทรศัพท์ของ DTAC นะผมบอกไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรว่าพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรก็ใช้รุ่น DTAC Joey Jet 2 นะครับมันเป็นรุ่นราคาประมาณอันนี้ผมซื้อมา 1,990 นะ ก็สเปคก็ไม่ได้แรงอะไรมากไงผมแค่ส่วนใหญ่อะที่จริงอะที่ผมซื้อเครื่องนี้มาผมไม่ได้หวังเล่นเกมนะผมแค่เอาไว้ดู YouTube เฉยๆอะดู YouTube หรือว่าเล่นเกมที่ใช้สเปคไม่ค่อยสูงอะนะครับแต่พอมาอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยจริงๆอะ เกมบางเกมอะเนี่ยอย่าง Line Ranger เนี่ยเมื่อกี้เกมมันค้างไปสักพักไงแล้วมันก็กลับมานะครับก็เดี๋ยวถ้าผมมีตังค์เดี๋ยวผมจะซื้อสเปค สูงๆเลยเพราะว่าเวลามาอัดหน้าจอเกมมันจะได้ไม่ค้างอย่างนี้ไงนะครับผมก็ต้องใช้เครื่องถูกๆไปก่อนอะกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ อ่ะอัปเกรดเลยนะครับ นี่ก็ไอใกล้จะอัพตันแล้วตอนนี้เวล94แล้ว ก็ต้อง เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมันขึ้นอะไรนะ อ๋อ นี่ผมเพิ่งรู้นะ ถ้าเลเวลไม่ถึงเนี่ยก็อัพต่อไม่ได้ก็แสดงว่าเลเวลแต่ละเลเวลเนี่ยมันต้องการเลเวลนี้ขึ้นไปถึงจะสามารถอัพแร่ต่อได้นะครับ ตอนนี้ผมเวล94ไง ก็ไม่ต้องซื้อ EXP 2 เท่าไปเลยแล้วก็ไม่ต้องซื้อแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเล่นไปแล้วไงเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันเดี๋ยว part หน้าผมจะไม่ลืมละซื้อ EXP 2 เท่านะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนเล่น stage ต่อไปเหมือนเดิมครับมาดูเพื่อนกันก่อน คนนี้ใช้ไปแล้วเนาะ ดูคน นี้ล่ะครับ ตัวเขาก็โหดอยู่นะ โหนี่ครับมีจอมโจรคิดด้วย ดูจากเลือดแล้วผมไม่กล้าเอาไปเลยเอาคนอื่นแล้วกัน ดูคนนี้ดิ นี่เอาคนนี้ไปดีกว่าครับ ตัวโหดอยู่ตัวโหดอยู่นะครับ ไปลุยกันต่อครับ ต่อไป254นะครับ เปิดเสียงก่อน เดี๋ยวหาก่อน คนนี้นะครับ โอ้ป้อมมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง เรียกเพื่อนแล้วก็แช่แข็งครับ โอ้โหตีทีเดียวตายเลยอะ โคตรโหด พังแล้วครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง stage เย่ได้ตังค์ครับ เนี่ยแหละที่ผมต้องการ ต่อไป stage 255นะครับก็อีก stage หนึ่งนะครับใน part นี้เหมือนเดิมครับไปดูรายชื่อเพื่อนตอนนี้ผมอยากอัพอัตราการผลิตแร่นะแต่ตอนนี้ยังอัพไม่ได้เพราะว่าเวลยังไม่ถึงนะครับ ต้องรอให้เวล95ก่อนนะครับ ไปดูเหมือนเดิม ต่อไปเอาคนไหนไปดีเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ชื่อโชกุนดูคนนี้ดิเวล79สูงอยู่นะเอ้ามันเป็นเวล super master นี่หว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมจะเอาเวล ที่เป็นอันเนี้ยเนี่ยผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ ผมว่าเอาคนนี้ไปดีกว่ามั้ง เดี๋ยวดู ranger เขาก่อนเขาใส่ ranger อะไร โอ้ยตัวนี้ผมว่า พลังโจมตี56,000แต่เลือดแม่งโคตรเยอะอะครับ เลือดแม่งเยอะมากอะ ไปลุยกันครับอีกสักหนึ่ง stage ก็เอาคนนี้ไปแล้วกัน ก็รู้สึกว่าอีเวนต์ LINE Ranger ยังคงเป็นอีเวนต์ตัวการ์ตูนอนิเมะอยู่เลยนะ เพราะว่าธีมหลังอ่ะ ไอ interface UI อ่ะ ข้างหลังอ่ะ ยังเป็นหิมะอยู่เลยไงนะครับ อ่ะ อีกหนึ่ง stage ครับ นี่คนนี้เลย อ่ะ พัดดีกว่าครับ ก็เรียกเพื่อน อ่ะ แช่แข็งไปเลย เนี่ยครับ พอเวลามีเพื่อนมาช่วยเนี่ย เกมจะกระตุกเลย อ่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับ เย่ได้ตังค์แล้ว ดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมเก็บเอาไว้อัพอัตราการผลิตแร่ มันสำคัญที่สุดไง อ่ะ ต่อไปด่าน 256 ก็เอาไว้ต่อกันใน part หน้าแล้วกันเนาะนะครับ ก็จะเล่น part ละ 3 stage นะครับ อ่ะ ก็ใครอยากจะเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับ LINE Ranger หรืออยากจะบอกตรงไหนที่ผมยังไม่ทราบเนี่ย หรือเพื่อนๆมีความประสงค์อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับใน LINE Ranger เนี่ย ก็สามารถบอกได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านนะครับ อ่ะ ก็ LINE Ranger ใน part นี้ก็คงจบไว้เท่านี้กันเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ